มาครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาซิดเบ็ดเอาปลามาปิ้งครับพี่น้องครับสวัสดีครับมาครับซิดเบ็ดครับ ครับ ซิดปลาได้เท่าละโตสองโตครับพอได้ปิ้งพอได้ต้มครับพี่น้องครับผม เอาเลย อาฟักลาบปลาครับพี่น้องมาเด้อกินลาบปลาห้าบานนี่
อืม
โอ้ อืมปลาตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าผู้น่ะปู้
ลาบสุกหรือลาบดิบ
ลาบสุกเพิ่นบ่นิยมบริโภคของดิบเราต้องลาบสุก ฮะครับลาบปลาครับพี่น้องครับบาดนี้เฮาสิมาลาบปลาเด้อลาบปลาสุกครับเฮาก็สิมาคั่วก่อนเออ อืมคั่ว บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่ท่าครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งให้ทุ่งเนื้อ
ใส่ใส่ใส่อีหยังแน่
ลาบเฮาก็ลาบบ้านเฮานี่แหละลาบหั่นเฮาก็ใส่พริกขั่วข้าวคั่วเนาะใส่ผักหอม ใบผักชีอยากส้มก็ใส่มะนาวนะ เฮาสิมาซอยหอมใส่อันลาบปลาครับพี่น้องมาเด้อบาดนี้ ซอยหอมก่อนบาดนี้
อูมามิแน่นอน
ซอยหอมแล้วก็มาพริกขั่วบาดนี้ข้าวคั่วล่ะ พริกขั่วข้าวคั่วมะนาว ผงชูรสแล้วบาดนี้ ใส่พริกขั่วบาดนี้พริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่วพี่น้อง
ก้อยแบบ
อืม
ก้อยสุกก้อยสุก
ก้อยสุก มื้อนี้
ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วจะไปใช้หลายเด้
บ้านสวนอาจารย์บ้านสวนบาวดีลี่อยู่เถียงมื้อนี้
ครับ
สถานที่โอ้
มองลี่อยู่เถียงบ่แม่นลี่ย้อนหยังนะครับเพราะว่าผมขังเมียไว้ในห้องครับผมขังเมียไว้ในห้องครับผม
คักคัก
อันนี้เด้อผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เออใส่ผงนัวบาดนี้
นะครับ เบิ่งหน้าผากผมก็หูเด้อ อันนี้ น้ำปลาจังปลาจักหน่อย จักหน่อยจักหน่อย
เอาน้ำปลาแล้วก็มักนาวบาดนี้คักๆบาดนี้โอ้ยมักส้มใส่หลาย
น่า
โอ้ยก้อยดิบเบิ่งเด้เนาะย่านพยาธิซื่อๆเพิ่นรณรณรงค์บ่ให้กินดิบ
รณรงค์ครับผม
อืมโอ้ยสีสันเป็นตาแซ่บแท้
หอมหอม
อ่ะบาดนี้
ทีมงานมันคงซื้อเหรอก่อนนี้ หน้ามือนั้นอ้ายบ่กิน
ครับบักเชอรี่
หอมเนาะ
หอมหอมเออคักคักคัก อาซีบังดูบาเนี่ย
มึงบอกว่ามึงเขาผิดซอยไปนั่งหัวควันมึง
โอ้ซีมคำใหญ่ๆครับพี่น้อง
ผสมไปไหนเนาะ ผสมหรือเปล่า
อืมใส่อีกจักหน่อยยังผสมไปไหน
ผสมไปไหน
เบี่ยงหนึ่ง เบี่ยงหนึ่งว่ะ ตัวไอ้บานนี่โอ้แซ่บๆ อืมเอาฮักเลย บักสองเศร้ามาจากโบกนะ โอ้ย แล้วคนกินเราแล้วก็ม้วน
อืม
ลาบปลากินเราแล้วก็ฟ้อนไปเลย
ไปซิดปลาน่ะ บ่คำย้อนดอก ซุ่มเหลือนี่จะเมื่อดอก
มามาบานเลย ก้อยปลาแซ่บๆ
พักบักทั่วเห็นตัว พักทั่ว
อืม
ยกเลยครับยกเลย ยกหาไผ่นั่นเอง
เดี๋ยวโอ้ยพริก
ก้อย
เอาใส่มา
ก้อยแซ่บ
ใส่บักพริกน้อยไปเลย
ๆโอ้ย
นาน
ทั่วกับอ่ะ
ทั่วกับ บักพริกกับบ่ได้นั่นดอกปลูกเอาบักพริกก็ได้ อืม ใส่เบิ่งก่อนนะ
สูตรต้มปลาไปเลยเออ
ปลา โอ้ยต้มปลาสิเบิดเลยเอามาตื้มไหมด้วยนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื้มตื้มตื้ม มาตื้มต้มปลาไหมครับ มา สดน้ำกันเนี่ย อืม อืม ทั่วแก้มไป มะหอม อืม เออเออต้มปลาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเจ้ากัน นี่เฮ็ดกันสิป้าเฮ็ด ให้กินบ่เป็น